ดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารภี จุมปีกาบสอน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน กาบมะลิซ้อน ดอกบัวระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บ้านอยู่ในดง ดอกบัวระวง กาหลงจ้างนาง จ้างแดงตายเหิน เอื้องนั้นดอกเป่า ตะเคียนดูเย็น เอื้องแซะเอื้องสา ผึ้งปูมิน บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกบ้านใส่น้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อย แดนดงดอกสร้อย อันงามรุ่งงามปิงแม่ระมิง เขตข้าเมืองบุญเมืองธรรม แต่เดิม ดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารภี จุมปีกาบสอน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน กาบมะลิซ้อน ดอกบัวระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บ้านอยู่ในดง ดอกบัวระวง กาหลงจ้างนาง จันแดงตายหา อื้อเงินดอกเตา ตะเคียนดูแง อื้อแสะอื้อสา พึ่งปูมิน บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านใส่ยอ ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อย แดนดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิงแม่ระมิง เขตคาม มืดบุญมืดธรรม แต่
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เป็นการแสดงฟ้อนแม่ระมิงค์จากโรงเรียนจอมจันทร์วิทยาคารค่ะ จากนักแสดงตัวน้อยๆของเรานะคะ
ลูกๆ ลูกๆอยู่ข้างหน้าก่อนค่ะลูก อย่าเพิ่งไปค่ะ
อ่อนช้อยงดงามมากเลยนะคะวันนี้
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนอีกสักครั้งค่ะ ค่ะ